น้ำตึงๆเขาถ่ายคลิปอยู่
โอ้ยตายละใส่ผัวไปซักผ้าเจ้าของมานั่งกิน มานั่งกินข้าว บ่ถาบ่ย่อหยัง
<laughs> ไปโดนเนาะ
เงินหลาย
นั่นน่ะ
กินหยังน่ะ
น้ำตัว ก็เอาผ้าไปเก็บกันที่ลา
บ่ว่างมันเนี่ย
สวัสดีจ้ามื้อนี้พ้อกับตั้มมี่คือเก่าค่ะมื้อนี้ตั้มคืออยากกินกุ้งดองก็ตำซั่วตำซั่วแก้มกุ้งดองเกาหลีเบิ้งพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะดองเองคือเก่าคือเดิมมา ป๊าดมื้อนี้คือจัดจานงามแท้กินผู้เดียว ผัวบ่อยู่ผัวไปซักผ้า มาแซ่บๆนำกันค่ะ แคบหมูติดมันจ้าเอาไปเลย ลงตำนั่นแหละกินผู้เดียวเนาะ กระเทียมโทน ลูกไปโรงเรียนสำบายดากสำบายดากมื้อใดลูกบ่ไปโรงเรียนโอ้ยมันดื้อคักพี่น้องเอ้ย มันเงิด ดื้อ แต่งกันแต่งกัน เฮ็ดเองคลิปเองจัดจานเองเอง เพิ่นบ่อยู่ขี้คร้านอันเว้านำ มากินแล้วเด้อ อดหลอดอดหลอดแซ่บๆผู้เดียว ครับ แคบหมู แคบหมูติดมัน มันแล้วติดคอ กินขนมจีนกันเหนียวเหนียว มึง แซ่บแห้ง อากาศยังมาร้อนคักร้อนแน่ กุ้งดอง กุ้งดองเกาหลี เอาเปลือกออกเบิด หางก็บ่จ่งไว้ค่ะ พันเข้าไป เดี๋ยว กุ้งพันเต็นเข้าไปจะจวด เป็นพันตะกร้อเลยเนาะ แซ่บมาก อร่อย ฟินเฟอร์ เป็ดก่อน แซ่บ ตำซั่วนี่บ่ได้กินหลายมื้อแล้วเด้อบ่นี่ ไว้กับกุ้งดองนี่ กุ้งดองนี่ดองให้2มื้อสีจั่งเป็นแบบนี้ค่ะ หอมแซ่บ แกะสาหร่ายไว้ กินนำ อ๋อ คือดัง โห สาหร่ายแผ่นใหญ่มาก พับเคิ่งมัน เอา พับเคิ่งก็บ่ได้กินเบิดดอก กินทีละแผ่น หลายมันใหญ่ กุ้งเนาะ นี่ ท็อปปิ้งด้วยพริก ด้วยกระเทียม เทียมโทนนำ ตำบักหุ่งใส่ ที่บอก ห่อเข้าไปค่ะ ฮ่า เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ห่อพับเข้าไปค่ะ ฟินมาก ผักขา บางอย่าง นี่นะคะ โอ๊ย ตำมือ แบบตำซั่วมักแบบน้ำข้นๆ แบบนี้ค่ะ ตำซั่วน้ำตึงๆ เขาถ่ายคลิปอยู่
โอ้ย ตายละ ใส่ผัวไปซักผ้า เจ้าของมานั่งกิน มานั่งกิน บ่ถ่าบ่ย่อหยัง
<laughs> ไปโดนเนาะ
หลาย
มาแม่
กินหยังน่ะ
กินตำซั่ว เห็นบ่
โอ้ กินน้ำ
ก็เอาผ้าไปเก็บกันที่ล่ะ
บ่ ว่างมันเนี่ย
เอา
สิกินน้ำ สวัสดีครับ
ไปบักโดนนึงเนาะ มามันจะไปหาจิก ตั้งกล้องอย่างนั้น คอยถ่าเจ้า
เดี๋ยวทะเลดองพร้อมนะ
เจ้าของก็ปิดประตูมันแกบ ไปปิดไหม
ตายสิกินกันนี่ยังยากอยู่
ก็แม่นไปบักโดนนึงเนาะ ใครตำหุ่งเขาก็สิเหยพอดีตัวเนาะ เจ้าของไปโดนเนาะ
เดี๋ยวนั่งด้วย
กำลังแซ่บ
เดี๋ยวไปเอียกจ้าที่รัก
ได้เหรอไป
ได้แล้ว
ว่าแล้วนางคนเดียวอ่ะ ต้องเขา
กินน้ำแหน่ อร่อยไหม
บอกค่ะ
ตำซั่วเลยวะ
ใช่ปะ
สุดยอด
เขาก็บอกว่า บิ๊กรีบไปรีบมานะซักผ้าหน่อยมันต้มส้มตำเขาจะอืดปาดไป2 ชั่วโมงเนาะ ว่ามันจะเป็นหมองเขาแล้วเนาะ
หมูสดกุ้ง ใส่ผัวไปซักผ้า มานั่งกินเขียบ <laughs> สลัดนี่เลยมั้ง
แต่เขาเจ็บขา เขาเจ็บขาเนาะ
ไปคือกรอบ
เขาเจ็บขา ตัวก็ต้องไปซักอยู่ดี
อืมจ้ะ
กุ้งแบบเข้าเนื้อขนาด ถาดเมียมันบ่ มันถาดแมวในถาดเมีย
ซอสบีด้วย
เอาไหม เอาอยู่แม่นสาหร่ายอยู่ทางไหนไม่รู้มั้งบ่เห็นมั้งนี่
เกือบมาบ่ทันมา เกือบเบิดแล้ว
<laughs> โอ้ยเขาก็กินเขาก็เด็ด7 นาทีนึงเบียก
ว่า
เกินไร
มันมาบ่ทันนี่เบิดเนี่ย
<laughs> ไม่ทำเนี่ย
โอ้ย ทำขายบ่
ก็ทำขาย อันนี้เราจะขาย เพราะดองจะ4-5 กิโลอะกุ้งอะ ลูกค้าตั้งสำหรับคนสิสั่งแซลมอนกุ้งดองสองอย่าง
อืม
ใช่หรอ
ครับ
เหลือบ้างเนาะ ครับ
อากาศโคตรร้อนเลยเนาะ
เหรอ
ไปตากผ้ามาอากาศร้อนร้อน มันด้านบ้าหรือเมษาเนี่ย
ก็สิเป็นนั่นน่ะ ต้นฮ้อนปลายฝนต้นฮ้อน ประมาณเนี้ย เจ้าทน
แจ่มแห้งน้ำดอง
เขาทำแบบ เอาหางออกหมดเลยเธอชอบไหม
อืมอร่อย จังบ่ต้องมาแงง
มันต้องมาหาเขาหางมันปะ แล้วเธอชอบเขาไหม
จ้าบ่ฮักก็บ่ได้ดอกจ้ะเมียจ้ะ บ่ฮักก็สิฟันคอทิ่มดีกว่า
<laughs> แม่นบ่บิ๊ก บิ๊กคือเป็นคนแบบเฮ็ดให้เขาแบบคนมองเขาบ่ดีเลยนั่นน่ะว่าเขาบังคับให้ตัวฮักเฮา
<laughs>
เอ้าตัวไปลิ้นตอนไหนเฮาลิ้นนี่บ่ น้ำชาตอนบ่าย อ่ะ แซ่บ ป้ากินก่อนผัวบักหลายเติบ <laughs> ตำกินผู้เดียวหรือตำกินแต่คนเนี่ยตำกับตำซ้ำเก่าบ่ได้ลด <laughs> เพราะว่าตำซ้ำนี่ตลอด บางเทื่อคิดว่าสินั่งใส่ผู้เดียวคักพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้ อีหลีเด้อเดี๋ยวนี้ บ่แม่นว่ากินกับผัวบ่แซ่บเด้ค่ะกินกับผัวก็แซ่บแซ่บ กินผู้เดียวแฮ่งแซ่บ มาพันกันบ่ได้พันเส้นดน
พวกดองๆนี่มักแรง วาซาบิแปะ สวง สด
อือฮึ
คือดองเข้าเนื้อดีครับวันนี้ ดองกี่วันละ
2 วัน
2 วันพอดีเนาะ
ค่ะสีพอดีเลย
2 วันสีมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ ของตั้มมาดองกลางคืน เอาไว้เขาเรียกว่าหยังก่อนบ่แม่นซั่นในช่องฟรีซอะแหม ตู้เย็นซองธรรมดาน่ะ2 วันพอ2 วันเสร็จให้สีมันเข้าเนื้อก่อนแล้วค่อยเอาเข้าในช่องฟรีซ ที่รักเอาออกให้แหน่ ป๊าดเต็มเสื้อข้อย
โอ้ย
เอาก็บ่พับเนาะ เอาพับให้
รุนดัง โอ้ย
ตายซะบิ
<laughs> โอ้ โอ้ย
เอา ป๊าดแลดิดมาเหี่ยวคือหำแต่เนาะบัด
<laughs>
เบิ่งนี่เว้ย เอาค่ะ ดูเส้นค่ะ ไม่รู้จะยาวไปไหน อ่ะม้วนค่ะม้วน ป้าจะทำไงนะบัง
โอ้ คุณป้าเผ็ดแฮง กับบักพริกถือบักพริก
มุมลึก
ตำมาให้ไผกินนี่คือได้
ตำมากินคนเดียว เขาก็ตำหลายจังสีอยู่แล้วเขามักอลังการเนาะ
ตำหน่อยก็บ่มักเนาะ
ตำหลาย
ก็เลย
มาเป็นคนมักตำหลายอย่างก็หลายไปเลย
ป๊าดเผ็ด เผ็ดวาซาบิแบบวาซาบิอยู่ในคอเขาเลยตอนเนี้ย
บอกกินน้ำหน่อยเอาแล้ว
เย็นวาบวาบวาบ
มันต้องร้อนปะ
มันฟองเก๊กฮวย
หยดลงลดลงลดเอาลดลงหน่อย
เก๊กฮวย
ป๊าดโธ่
มีใครกินแล้วมั่ง ได้กินหลายคนแล้วมั้ยเนี่ย
หลาย วันนี้เขาก็ไปส่ง น้องเขาอยู่เกาหลี แต่ว่าครอบครัวเขาอยู่อุดร เขาได้กินเหมือนกัน ส้มป้าน้อย ส่งไปเกาหลี แซ่บเลยกลับมาสั่งใหม่ น้องว่าเอาไปลงรีวิวได้นะพี่ ผมอนุญาต เพิ่นว่า แซ่บแฮงว่าซั่นว่า งั้นก็พอได้เซาคึดฮอดบ้านได้เนาะ เหมือนคนอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างงี้นะ
ว่าแฮง
<laughs> ว่าจะน่ากัดเลยว่าเอาใหม่ เอาใหม่ว่าซั่น เอาไว้อีกบ่ เอาอีกบ่ มีปัญหาครับ <laughs> มาหาหม่องหลงหลงนุ่มหอมแห้งเหี่ยวอยู่ <laughs> อ่ะ อย่ามากวนนะ สิปิดคลิป อ่ะ พี่น้องคะ ใครอยากจะกินแคบหมูกระเทียมโทนน้ำปลาร้า ขนมจีนกะทักสั่งซื้อได้ที่เพจตั้มมี่หิวข้าวนะ หรือว่าเพจตั้มมี่หิวข้าวซื่อๆก็ได้เด้อจ้า เดี๋ยวถิ่มช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้เนาะ ซื้อแหน่เด้อค่ะเด้อ กำลังเฮ็ดเฮือนใหม่เนาะ สนับสนุนหน่อยนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า